กรมควบคุมโรคเตือนเรื่องสุขภาพในช่วงฤดูหนาว ควรระวังอะไรบ้าง ช่วงฤดูหนาว เป็นช่วงเวลาที่มีภัยสุขภาพและโรคติดต่อเพิ่มขึ้น กรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข ได้ประกาศข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโรคและภัยสุขภาพที่ควรระวังในช่วงนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ควรระวังและดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิด โรคติดต่อทางระบบหายใจ ไข้หวัดใหญ่ เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส และมีอาการเช่นไข้สูงหมอกตาหัวใจเจ็บหายใจยาก และอาจมีการเกิดเสียชีวิตในบางครั้ง ปอดอักเสบ คือการติดเชื้อที่เกิดในเส้นเลือดปอดมีอาการเช่นไข้หายใจเหนื่อยหัวใจเจ็บหายใจเหนื่อย และอาจมีการเกิดเสียชีวิตในบางครั้ง การติดเชื้อไวรัส RSV ไวรัสนี้สามารถก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบ และไข้หวัดใหญ่ ได้มีอาการเช่นไข้หายใจเหนื่อยหัวใจเจ็บ และอาจมีการเกิดเสียชีวิตในบางครั้ง โรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำ อุจจาระร่วงเฉียบพลัน คือการติดเชื้อที่เกิดจากการรับประทานอาหาร หรือน้ำที่มีเชื้อรามีอาการเช่นอาหารเหลืองอาหารเป็นเหตุเกิดเสียชีวิตในบางครั้ง โรคติดต่อนำโดยแมลง สครับไทฟัส เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อของแมลงสครับมีอาการเช่นไข้หมอกตาหัวใจเจ็บ และอาจมีการเกิดเสียชีวิตในบางครั้ง ไข้มาลาเรีย เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อของแมลงมาลาเรียมีอาการเช่นไข้หมอกตาหัวใจเจ็บ และอาจมีการเกิดเสียชีวิตในบางครั้ง ภัยสุขภาพช่วงอากาศหนาว การเสียชีวิตที่เกี่ยวเนื่องกับภาวะอากาศหนาว อากาศหนาวสามารถเป็นสาเหตุให้เกิดเสียชีวิตได้ตัวอย่างเช่น การเสียชีวิตจากการเกิดเหตุอุบัติรถเมล์หรือรถยนต์ในช่วงหนาวที่มีฝนเย็นและลมเย็น การขาดอากาศหายใจ การใช้เครื่องให้ความร้อนไม่ปลอดภัย สามารถเป็นสาเหตุให้เกิดการขาดอากาศหายใจได้ตัวอย่างเช่น การใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สที่ไม่มีการตรวจสอบ และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันแก๊สพิษ กรมควบคุมโรคขอความร่วมมือจากประชาชนในการดูแลสุขภาพตนเองในช่วงฤดูหนาวนี้ ควรสวมเสื้อผ้าให้อบอุ่น เพื่อป้องกันการเกิดโรคติดเชื้อและภัยสุขภาพหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องให้ความร้อนที่ไม่ปลอดภัย เช่นเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส จะต้องตรวจสอบ และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันแก๊สพิษอย่างเหมาะสมอย่างไรก็ตามการใช้เครื่องให้ความร้อนอย่างเหมาะสมก็สามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคติดเชื้อได้ด้วย และนี่คือสิ่งที่ควรระวังเพิ่มเติม การเฝ้าระวังเด็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวเป็นพิเศษ ในช่วงอากาศแปรปรวนนี้การเฝ้าระวังและดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพื่อป้องกันการเกิดโรคและภัยสุขภาพในช่วงฤดูหนาว แต่นี่เป็นส่วนที่มีความเป็นหมู่เมื่อพูดถึงการใช้เครื่องให้ความร้อน ความเห็นว่าการใช้เครื่องให้ความร้อนเป็นเรื่องสำคัญในช่วงฤดูหนาวเพื่อป้องกันการเกิดโรคติดเชื้อและภัยสุขภาพจริงหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มาบอกเลยว่าคุณเห็นว่าการใช้เครื่องให้ความร้อนเป็นเรื่องสำคัญหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้เครื่องให้ความร้อนในช่วงฤดูหนาว มาบอกเลยว่าคุณคิดอย่างไร